สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการอัพโซดิแอคนะครับ ว่าควรจะอัพสายไหนสำหรับคนจะเล่นสกิลวังวนสายฟ้านะครับ ที่ผมแนะนำเลยเนี่ย ให้อัพเป็นทาง Air Force นะครับ เมื่อโจมตีความเสียหายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เราไม่ได้ วังวนสายฟ้าของเราไม่ใช่ความเสียหายกายภาพ แต่จะเป็นมันจะเป็นความเสียหายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราไปอัพของกายภาพเนี่ยมันจะไม่เพิ่มนะครับ อัพ Air Force ถึงขั้นนี้นะครับ แล้วก็ต่อก็คือ ต่อไปก็คือ ผมแนะนำให้อัพคนพเนจรครับ ให้อัพเอาพลังชีวิตแล้วก็การสร้างมานานะครับ เอามานาเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็จะแนะนำให้อัพอีกอันเป็นป่านะครับ อัพแค่สายล่างแล้วก็แบบนี้เลยครับ ความเสียหายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะแนะนำให้เอาโซดีแอคที่ชื่อว่าหินเนี่ยนะครับ อัพเอาแค่ความเสียหายเลยไม่เอาอย่างอื่นเลยนะครับ แล้วต่อไปก็แนะนำให้อัพฟีเล่นะครับ เอาความเร็วโจมตีแล้วก็เมื่อโจมตีความเสียหายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และที่แนะนำให้อัพอีกอันนี้ก็คือโซดีแอคอันนี้เลยครับ ร่มเงา ความเสียหายบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ อัพมาจนถึงค่า critical แล้วก็เอาลอบสังหารนะครับ <coughs> มันจะเป็นอะไรที่บวกความเสียหายสูงมาก เพราะลอบสังหาร <coughs> จะให้ค่า critical แก่ศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงสุดบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเสียหาย critical แก่ศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงสุดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเลือดมันเต็มอยู่แล้วเราตีนะครับ มันจะแรงมากเลยครับ มันเหมาะกับการสู้ กับกีกี้หรือบอสก็ได้หมดครับ <coughs> หลักๆการอัพโซดีแอคก็จะมีแค่นี้นะครับ